วันนี้จะมาพูดถึง ตัวเต็งแล้วก็ดาวเด่นของวันนี้แล้วกัน พอเราเห็นเขาจับไมค์ละ เราก็แบบบางคนที่เราไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อนก็แบบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์นะคะที่อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ FC ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> เหมือนเดิมวันนี้ก็รู้สึกว่าจะ อิดโรยนิดนึงเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วปาร์ตี้บ่อยมากแล้วรู้สึกว่าดื่มเยอะมากแล้วรู้สึกว่า พออายุมันเริ่มเยอะขึ้นอย่างเงี้ยร่างกายมันเรารู้เลยว่าแบบ แต่โชคดีวันนี้ได้อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้ดูรอบ keyword ก็เลยอยากจะมา react อยากมาพูดถึงรอบนี้แล้วกัน ซึ่งเป็นจริงๆแล้วเป็นรอบที่เรา ของ MUT นะ เป็นรอบที่เราชอบดูที่สุดละอันดับหนึ่งแล้วก็ว่ายน้ำอันดับสอง แต่วันนี้ดูรู้สึกว่ามันยาวแล้วมันยืดแล้วมัน แอบหลับไปด้วยนิดนึง <laughs> ขอสารภาพว่า ง่วงไปนิดนึงแล้วก็หลับไปนิดนึงแล้วก็ไม่ได้ pay attention ทุกคนแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึง ตัวเต็งแล้วก็ดาวเด่นของวันนี้แล้วกันรอบ keyword ว่าเฮ้ยไม่มีใครที่เราคือบอกตรงๆว่าปีนี้ไม่ได้ follow up ใครเลยแล้วเพิ่งมาดูก็ตอนพร้อมๆกับ FC ทุกคนแหละอะไรเงี้ย แล้วเราก็ยังไม่เคยเห็นนางงามที่เป็นตัวเต็งหรือเป็นตัวไม่เต็งอะไรเงี้ย พูดจับไมค์พูดง่ายๆแต่พอวันนี้พอเราเห็นเขาจับไมค์ละเราก็แบบบางคนที่เราไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อนก็แบบ อย่างเงี้ยขึ้นมาเลยเราก็จะมาพูดให้ฟังนะคะก็คือ ทั้งตัวเต็ง แล้วก็ดาวเด่นวันนี้คอมเมนต์เรื่องกรรมการ <laughs> กรรมการก็กลุ่มเดิมนะคะแต่วันนี้ขอชื่นชมน้องแอนชิลี ที่เหมือนสะกิดน้องทรายตอนที่น้องทรายพูดเกี่ยวกับว่า ประโยคนึงที่เอสดูจากบริบทดูจากสถานการณ์ตอนนั้นคิดว่าน้องทรายไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นแต่เขาพูดเหมือนประมาณว่าที่ทำให้ทรายดีกว่านางงามคนอื่นจริงๆเอ็นเข้าใจว่าทรายอ่ะหมายความว่าที่ทำให้ทรายโดดเด่นหรือมีความแตกต่างจากคนอื่นไม่ได้คิดว่าทรายอ่ะ จะพูดว่าการที่เป็นทหารเนี่ยมันทำให้เขาดีกว่านางงามคนอื่น ไม่ได้คิดว่าทรายหมายความอย่างนั้นเหมือนกันแต่แอนชิลีก็แบบ ขอเตือนนะคะแต่ว่าน้องแอนชิลีอ่ะติดเหมือนเดิมเลยอยู่มาเป็นกรรมการอยู่เป็นจัดอยู่ก็ต้องทำให้ แอนขอแนะนำคุณทรายให้เติร์ด หนูขอ กันพี่ทรายคือแบบ มันในบริบทที่หนูกับพี่อ่ะมัน ไปคุยกันหลังบ้านแต่ว่าหน้าบ้านถ้าอยู่มาในตำแหน่งกรรมการเนี่ยยูมีหัวโขนอยู่อ่ะคือมันคนละคือ relationship ของ judge กับของ candidate อ่ะมันคนละ direction กันเพราะฉะนั้นอยู่ใช้คำให้มัน keep boundary ของคุณดีกว่าถ้าเป็นคำแนะนำของเอ็ดนะเอ็ดจะแบบ ดิฉันกับคุณจบคือแบบมาหนูกับพี่ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เคยพูดไปแล้วแต่ว่าเขาคงไม่มาดูคลิปเราหรอกก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ขอชื่นชมนะที่น้องอิชลีออกมาพูดเหมือนเตือนสติคุณทรายบริบทและด้วยความเร็วด้วยความตื่นเวทีด้วยคนดูหลายๆอย่าง situation สถานการณ์มันเลยพาไปอะไรเงี้ยแล้วก็ ขอชื่นชมคุณทรายที่ มีความเป็น entertainer เนาะเอาเวทีอยู่จะโดนคำถามอาจจะโดน ล่วงล้ำเรื่องการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนน้องเขาแต่งตัวเตรียมตัวคือหน้าผมมาแล้วมันเป็นในรอบ keyword อย่างเงี้ยก็จะมีจัดบางคนที่แบบว่าลองเอาแขนออกซิลองเอาผมรวบซิลองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า ส่วนตัวนี่เป็น FC ป้าเขานะ <laughs> ติดตามป้าเขาทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยแต่ว่าแอบไม่ค่อยชอบตอนป้าเป็นกรรมการยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่ามันแบบ บางทีมันดูล้ำมันไม่ได้รอบที่แบบอยู่มาถ้าอยู่ในรอบอยู่มาเป็นกรรมการในรอบบุคลิกรอบอะไรที่แบบดูเกี่ยวกับเรื่อง look อะโอเค it's fine you can talk about it ดูแล้วก็แบบแล้วน้องก็แบบแต่ทรายต้องขอชื่นชมว่าmanage กับ situation แล้วก็เอาเวทีอยู่ ก็ดูล้นกับลำแบบสู้ๆกันก็ดูก็ดูตลกดีมันก็ดู entertain ดีทำให้เราแบบจากดูไปแล้วเราเริ่มหลับไปละเราก็ตื่นขึ้นมาทริกที่เป็น
คุณ
Mr. Global อ่ะมาเป็นกรรมการรู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ เวลาคำถามที่ออกมาจากเขาอ่ะ มันดูฉลาดมันดูแบบโอเคอ่ะเหมือนเขาออกมาเตือนผู้เข้าแข่งขันว่าเฮ้ย คุณไม่ต้องมาแปลแบบ keyword เนี่ยไม่ต้องมาแปลให้เราฟังคือเขาอยากให้นางงามโชว์ทัศนคติหรือว่าศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ elaborate ขยายความไปตัว keyword ของแต่ละคำว่าเฮ้ย you มีความคิดถึงคือเขาอยากเห็นเกินเห็นสมองของนางงามพูดง่ายๆอ่ะก็เลยไม่จำเป็นว่าสมมุติเรื่อง motivation มึงมาพูดแล้วว่า motivation แปลว่าแรงบันดาลใจซึ่งฉันคิดว่ากรรมการทุกคนอ่ะรู้เข้าใจปะสิ่งที่เขาอยากเห็นน่ะคือเขาอยากเห็นเกินตรงนี้เพราะฉะนั้น you have to elaborate it คือแบบขยายความให้แบบคนที่เรารู้สึกว่าขยายความได้ดีคือคนไหนวะน้องสุราษฎร์ธานีน้องที่แบบว่าขึ้นมาปุ๊บอีดำตับเป็ดเป็นลูกไม่มีพ่ออะไรตึ๊ดๆขึ้นมาอยากเป็นดาราค่ะอยากเป็นดาราผิวสีที่มีชื่อเสียงเขารู้สึกว่าเขาเรียวดีแล้วเขา
ผ่านมาเราพูดไม่ได้แล้วว่านั่นคือภาวะโลกร้อนอีกต่อไป เพราะมันเดือดแล้วค่ะ นั่นคือจุดที่ทำให้เรารู้หรือเปล่า ว่าโลกกำลังเตือนเรา เตือนว่า
ก็ ตอนที่เขาได้ keyword เขาได้เรื่อง global boiling ใช่ไหมก็คือโลกกำลังจะเดือดอยู่น้องก็เลยบอกว่าออกมาแบบอธิบาย elaborate คำเนี้ยตึ๊ดๆว่าเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะคะมันไม่ได้เป็น global warming แล้วมันเป็น global boiling แล้วเพราะว่าแบบมันร้อนมากอะไรเงี้ยน้องก็คือพูดจนเรา อยู่เยอรมันแต่เราแบบไม่ได้อยู่ในไทยแต่เรารู้สึกว่ากูเห็นภาพหรือว่าโลกมันกำลังจะเดือดอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดู real แล้วเขาก็ดูเข้าใจกับ keyword แล้วเขาก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีศักยภาพในการ elaborate keyword คำนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เวลา กรรมการถามคำถามก็ตอบตรงแล้วก็ดูมีลูกเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ Golden Tiara ไปก็รู้สึกว่าคนเนี้ย ชอบวันเนี้ยน้องสุราษฎร์ธานี look ก็คือสวยผิวแทนสาวแบบผิวเข้มดูเป็นน้องน้ำตาลชลิตาตอนไปประกวดปี 2016 อ่ะดูดีดูสวยมากถ้าคนนี้ไปก็เก๋นะแล้วก็เนี้ยที่มาประกวดเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษดีแบบว้าวหลายคนมากพูดภาษาอังกฤษที่แบบ fluently หลายคนมากแต่เรารู้สึกว่า จริงๆถามว่าพูดภาษาอังกฤษมันก็ได้เพราะว่าคนที่ดูวิดีโอ Miss MUT เงี้ยเขาจะเป็นทั้งเป็นคนไทยและคนต่างชาติไงมันก็จะได้ฐานแฟนคลับนางงามที่มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ขอแนะนำสำหรับคนที่แบบภาษาอังกฤษไม่ได้ native แล้วพยายามท่องแล้วพยายามพูดอ่ะมันดูไม่ relax เลยอ่ะมันดูแล้วมันแบบมันดูขัดขัดแล้วมันดูแบบมันลำไยอ่ะคือมันดูแล้วมันไม่ smooth แล้วมันดูไม่มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ยังไงดีอ่ะ เข้าใจเราใช่ไหมคือพูดภาษาที่ตัวเองถนัดดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องประดิษฐ์มากไม่ต้อง fake มากอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดไปแบบ เพราะมันเป็นรอบ เก็บคะแนนในประเทศอะแต่ว่าถ้าเอาอย่างนี้ก็คือถ้าเรามั่นใจพูดภาษาไหนให้พูดภาษานั้นพูดแล้วมันไม่ได้ smooth แล้วมันดูแบบ อย่างเงี้ยพูดภาษาไทยดีกว่าถ้าคำแนะนำเรานะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ native แล้วพยายามพูดภาษาอังกฤษมันจะดูอ่อมมันจะดูไม่เป็นธรรมชาติคนที่เราเต็งมงทุกโพลว่าต้องได้ที่หนึ่งแล้วเราก็เคยฟันไว้แล้วกับแม่นิ้งตั้งแต่คลิปแรกเปิดตัวของปีนี้ว่าโอปอมงแน่อะไรเงี้ยปีแต่เรารู้สึกว่า week เนี้ย drop ลงนิดนึง ในแง่ของ ตอนเดินเครื่องเพชร 2-3 วันที่แล้วใช่ไหมที่เอสแบบเอสไลฟ์แล้วอยู่ดีเอสต้องออกไปงาน เอสก็ปิดไลฟ์ไปเลยก็ดูแป๊บหนึ่ง เรารู้สึกว่าโอปอ inner ดีมากการเดินดี presentation ดีมากแต่เราไม่ชอบชุดก็ยังยืนยันคำเดิมเรารู้สึกว่าชุดมันรุงรังอีปีกข้างหลังอะมันดูแล้วมันดูในสำหรับเรานะมันดูเราว่ามันไม่ได้แพงคือตัวหน้าของโอปอ แล้วก็ inner แล้วก็การเดินแล้วก็หุ่นอะไรก็ของโอปอคือมันทุกอย่างมันแพงอยู่แล้วแต่ชุดมันทำให้ ภาพรวมอะดู drop ลงในความคิดของเราวันนั้นนะเราให้สุริภูเก็ตอันดับหนึ่งคือเราอาจจะ คือเราอาจจะดูนางงามไม่ละเอียดเท่าคนอื่นนะคนอื่นเขาจะบอกว่าเดินไม่ได้เลยหุ่นตันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เราดูจากตรงเนี้ย เราดูจากตรงแบบอย่างเงี้ยขึ้นมา เราดูportrait ตรงเนี้ย เราชอบความนิ่งของเขามากอะชอบความเป็น queen แล้วเรารู้สึกว่าขายเครื่องเพชรอะ you ต้องเน้นงานแพง แล้วรู้สึกว่าซูริภูเก็ต present เครื่องเพชรให้ดูแพงมากเราชอบมากในสายตาของเรานะ วันเครื่องเพชรเราให้นางที่หนึ่งแม้ว่าคนอื่นจะบอกว่าตาแข็ง presentation ไม่ดีเดินแข็งหุ่นตันอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นางลางเนื้อชอบลางยานี่ชอบนี่เรารู้สึกว่าเขานิ่งดี อย่าว่ากันนะ เพราะว่ารีวิวแบบจริงใจใช้ความคิดของนี่เป็นหลักเลยพูดถึงโอปอลอีกเรื่องพูด English is not her native language. However, she speak very good English. อันนี้ให้ point แต่เรารู้สึกว่ามันก็ยังมีความตะกุกตะกักมันก็ยังมีความไม่ได้ fluent แต่เราชอบมันสมองแล้วก็กลิ่นของโอปอ
On something, it must be from the goodness or the potential you see in something or someone. Sometimes reverence can come from the blind appearance or the blind things you see in them. Therefore, when we look at someone or something, we should not look at them by the cover of the book. We should really, really see the true value.
คำถาม keyword ของโอปอที่ได้ก็คือเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ผิดเรื่องการเทิดทูนบูชาใช่ไหมเขาก็ถ้าเป็นเราเราก็จะแบบโหแอบยากนะถ้าให้เราอธิบายแล้วก็ elaborate ในเวลา1นาที แต่เขาก็บอกว่าเออมันก็ช่างแบบเทิดทูนบูชาแบบว่าหลับหูหลับตาอะไรอย่างเงี้ยก็จริง ๆ แล้วอ่ะทุกคนก็ควรดูที่แก่นแท้นะว่าแบบเอ้ยความดีหรือความอะไรที่แบบที่เขา deserve ที่จะได้รับการยกย่องบูชาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตอบ keyword ได้ดี แล้วก็น้ำเสียงโอปอเนี่ย รอบ keyword ติดอย่างเดียวเลยเรื่อง energy กับน้ำเสียง มันดูเหมือน2ปีที่แล้วที่มาเลย มันดูเหนื่อย และมันดูว่า energy ก็ยังไม่ดีขึ้นสำหรับเอ็ดมองไม่รู้ว่าไปฝึกมาขนาดไหนนะ แต่พอมารอบ keyword เรารู้สึกว่าเราก็เห็นโอปอเหมือน2ปีที่แล้วอะเราอาจจะดีขึ้นมานิดนึง เราไม่แน่ใจแต่เราไม่เห็น energy ที่มันเพิ่มขึ้น มันก็ยังหลับเหมือนเดิม แล้วก็แต่ว่าแก่นแล้วก็detail ข้อมูลในคำตอบของน้องอะดีนะ เราชอบทัศนคติ attitude ของน้องแต่ 2 ปีที่แล้วแล้ว กลับมาตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ แต่เราว่า energy มันยังอย่างนี้อยู่อะมันยัง flat อยู่ มันควรจะมีเมโลดี้มันควรจะเป็นแบบเหมือนขึ้นมา you ไปดูถ้า you อยาก ถ้าน้องโอปอฟังพี่นะ และ you อยากได้ energy ที่ขึ้นเพิ่มขึ้นนะ you ไปดูน้องน้องเจนนิเฟอร์ประจวบคีรีขันธ์ปะ
Give all that you have. And sometimes when it's The point that you feel really sad, you feel like the world's throwing
You ต้องให้ได้อย่างนั้นนะแบบ get attention from the people อ่ะมันจะดีขึ้นแต่ถามว่าโอปอทำดีไหมทำดีมาก look สวยมากวันนี้รอบ keyword clean แล้วก็ดู sophisticated ดูแพงเอ็ดชอบมากแต่ขาดเรื่อง energy however วันนี้โอปอสำหรับเอ็ดนะ เอ็ดยังให้top 3อยู่นะยังให้1ใน3แล้วหลังคลิปจะบอกว่าชอบใครที่สุดคลิปนี้คนต่อไปพูดถึง อุบล มุกเนี่ยคือเป็นตัวแทนสาวไทยที่แบบสวยผิวเข้มภาษาอังกฤษดี attitude ดีการตอบ keyword ก็ดีก็ รอบ คือเดินเครื่องเพชรก็จะมีคนบอกว่ามุกเซ็กซี่ไปนิดนึง present เราว่าดีเราว่ามุกเนี่ย คือมากราฟมาอย่างเงี้ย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 คือกราฟมันจะแบบอย่างเงี้ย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 ลักไปทิศทางที่ขึ้นแล้วว่าวันนี้มาก็ทำดี look ดี look clean look อะไรวะ มาปล่อยไดตรงซึ่งเรานึกถึงพอเราเห็นแล้วเรานึกถึงสเตฟาเนียลอง2ปีนิ้งโสภิดาสวยมากป้าตือก็บอกรวบผมสิคือแบบถ้าเป็นนี่ถ้านี่เป็นนุกนี่ก็บอก do not touch my hair อีดอกกูไดของกูมาแล้วจะมาแตะผมกูทำไมวันนี้เขาไม่ได้ให้มาดูเรื่องลุคเขาไม่ให้ดูเรื่องคำตอบคำถามโอ้ยลำอย่างเงี้ยเราก็แบบดูแล้วเราก็แบบ เรารู้สึกว่าป้ามาก็ทำให้เวทีมันมีสีสันแล้วมันก็สนุกนะแต่บางทีว่าเป็นนางงามกูจะแบบ do not touch my hair ไม่ต้องมาจับผมกู ฮานอะไรเงี้ยก็มุกทำดี
ขอบคุณมาก ๆ ที่ ไม่ยอมแพ้ขอบคุณมาก ๆ ที่สู้เพื่อตัวเอง ขอบคุณมาก ๆ ที่ยอมเป็น กาดำในครอบครัว ขอบคุณมาก ๆ ที่ยอมเป็นเด็กแรด
ในสายตาเอ็ดนะเอ็ดว่าตีตั๋วเข้า top 5ไม่น่ายากเพราะกราฟไม่ตกเลยกราฟขึ้นด้วย คนต่อไป แม่ฮ่องสอน จะมีความแบบสวยสไตล์ไทยๆเนาะสวยดาราไทยตัวเล็กๆผิวขาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็พูดมีเสน่ห์น่ารักดีคือเอ็ดไม่เคยเห็นน้องเขาอยู่ในแบบ ไม่เคยเห็นน้องปรากฏตัวในสายตามาก่อนเลยแต่ว่าวันนี้ดูรู้สึกว่าฟังแล้วก็ดูพูดน่าฟังก็น่ารักดีก็ชอบที่แบบพอขึ้นมาปุ๊บเลยก็แบบดิฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะลูกดิฉันอายุ9ขวบลืมบอกค่ะลูกดิฉันเป็น LGBTQ+ ค่ะแล้วก็เนี่ยนะคะมาเพื่อมาสานฝันของลูกคือมันถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาไปหมดเลยเพราะว่า congratulation นะคะพรบ สมรสเท่าเทียมประเทศไทยผ่านแล้วดีใจกับ LGBTQ ทุกคนด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยน้องคุณกวางเนี่ยก็มาในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็เนี่ยมาตามฝันให้ลูกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางตอบคำตอบเรื่อง keyword เรื่อง คือตอบคำถามเป็นคนพูดจารู้เรื่องเป็นคนแบบว่าหลายๆคนเลยที่แบบ กรรมการถามอีกอย่างถามเธอกินข้าวกับอะไรวันนี้อ๋อกินข้าวตอนบ่ายสองเข้าใจป่ะคือถ้าเป็นกรรมการก็จะบอกว่าขอโทษค่ะที่ดิฉันถามผิดคำตอบอะไรเงี้ยซึ่ง กวางชลบุรีเนี่ยเป็นคนตอบที่แบบ มีระบบตรรกะความคิดที่โอเคนะตอบ keyword ก็ตอบตรงแล้วก็ตอบทิ้งท้ายแล้วคนฟังก็ได้อะไรกลับบ้านเรารู้สึกว่า ก็เป็นหนึ่งคนที่ได้ Golden Tiara แล้วแต่เอสคิดว่าสิ่งที่ทำให้นางได้ Golden Tiara เพราะว่า story ของนางมัน touch ขนาดแบบเหมือนตอนที่ นางลงไปอย่างเงี้ยเราดูสายตาของกรรมการเหมือนพี่เป็กกี้แบบว่า เหมือนมีการหลั่งน้ำตานิดนึงอ่ะซึ่งเรายังดูแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดู real ดีอะไรเงี้ยที่แบบว่ามาม่าทำได้แล้วนะเรายังแบบโอ้โหถ้าเป็นแม่เรานะเราจะแบบโอ้โหเราปลื้มชิบหายเลยแล้วก็ชอบอันนี้เป็น moment ที่ดีนะที่แบบดูแล้วเราแบบคุ้มค่ากับการดูแล้ววันนี้เลยมาริสานครราชสีมา successor ของแอนโทเนีย เป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษน่าจะ native เนาะเพราะหน้าฝรั่งเลยอะไรเงี้ยแต่พอพูดก็มีความแบบตะกุกตะกักแล้วก็ ไม่ค่อยน่าฟังเลยอะเรารู้สึกว่าคนเนี้ยพองานเปิดตัวอย่างเงี้ยกราฟเขาแบบปุ๊บงานเปิดตัวที่แบบ งานแรกเปิดตัวชุดราตรีงานกาล่าอย่างเงี้ยเขาแบบปุ๊บ แต่ตอนนี้เขาแบบเงินเครื่องเพชรก็ลง แล้วก็วันนี้ก็ลงอีกนิดนึงอ่ะก็คือแบบ คนนี้ถ้าเป็นตัวเต็งแต่ว่าถ้ากราฟยังเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัวนะสุริ ภูเก็ต เป็นคนที่ฉันเชียร์มาตั้งแต่ กาล่าละเรารู้สึกว่ากาล่ากับโอปอนางชุดชมพูโอปอชุดเขียว เราให้โอปอชนะ วันที่สองเดินเครื่องเพชร ฉันให้นางชนะ เพราะฉันชอบความนิ่งของนาง มีคนบอกก็ตาแข็งบ้างไม่ได้สื่ออะไรบ้างไม่รู้ดิกูชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ให้นางที่หนึ่ง วันนี้ มา keyword เรารู้สึกว่านาง พูดเป็นธรรมชาติมากเลยอะแล้วน้
Interesting question not long ago. If you can be one villain, who would you be? And this question made me reflect a lot. As an actress, I played many roles, especially villain roles. And I could not pick because all of these characters mean a lot to me in a personal level. But one thing that I realized that all these villains have in common is that a little child within them was hurt. And that made me realize that we need love, respect, and acceptance. We don't have to make more villains. We can create a world filled with superheroes.
Trust is something extremely important, not just in your personal life.
เสียงมันน่าฟัง หรือว่าการเป็นนักแสดงของนางมันทำให้แบบเหมือนนางมีความแบบมี sense of drawing attention from the audience อะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยนะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เคยเห็นนางพูดแบบจริง ๆ จังๆมาก่อน แล้วพอพูดแล้วก็แบบภาษาก็ perfect แล้วภาษาอังกฤษก็ perfect ภาษาไทยก็ native จบสตรีภูเก็ต แล้วก็เวลาพูดก็ดูน่าฟังตอบคำถาม keyword elaborate ก็ทำให้เราเห็นภาพ เราก็รู้สึกว่า เออ คนนี้แหละ น่าจะเป็นคู่จับมือ ถ้ามงก็ไม่ติดนะ เพราะว่าสวยเรื่องหุ่นอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่า อันนี้ไม่ได้ดูเก่งมากก็ ต้องไปดูชุดว่ายน้ำอีกทีหนึ่งว่าน้องสุริเนี่ยจะทำได้ถึงไหน ถ้าชุดว่ายน้ำฟาดอีกนะ โอปอมีหนาวนะ งานนี้มีหนาวบอกเลยว่าสุรินี่แบบกราฟขึ้นขึ้นขึ้น วันนี้รอบ keyword ยิ่งขึ้นอีก เรารู้สึกเลยนะว่าวันนี้สุริแบบ แอบ deserve ที่จะได้ Golden Tiara เรารู้สึกว่าแบบเออมันอาจจะมันขัดอีกนิดนึงอ่ะเรารู้สึกว่าอีกนิดนึงนางจะได้แล้วอะไรเงี้ยก็แบบเป็นกำลังใจให้นะ ถ้าน้องสุริได้มาดูคลิปของเอ็ดดี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้เรามาถูกทางแล้วทำได้ดีมากเรารู้สึกเลยว่า เฮ้ยไม่พร่องเลยอ่ะ วันนี้ดีมากเราชมเป็นวันที่ เราชอบที่สุด วันที่2ละว่าฉันนึกถึงใครเวลาเห็น สุริอ่ะฉันคิดถึงน้องแพทริเซียกรูดอ่ะหน้าสวยมาก วันแรกโอปอ วันที่2เราให้สุริ วันนี้เราก็ให้สุริ น่ากลัวนะ คนนี้น่ากลัวอยู่ แต่ว่า overall คิดว่าโอปอยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่ ในความคิดของเรา FC มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างลองเมนเข้ามาชมนะครับ ก็เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยพูดได้เสมอนะคะ อย่าด่ากัน ก็แสดงความคิดเห็นอย่างมีมารยาทนะครับ ขอชมแอนเสือนะ แอนเสือเวลาใส่ชุดแดงแล้วคือแบบจึ้งมาก รู้สึกว่านั่งเทียบกัน 3 คนแอนชีแอนเสือ แอนโทเนียก็ไม่มีใครเอานางลงนะ เอาดีๆ คือแบบวันนี้นางสวยมากนะ นางจึ้งมากเด่นสุดเลยใน3คน FC inbox ไปเยอะมากเลยแม่ลูกพูดเรื่องดราม่า หน่อยค่ะ ที่แบบว่ามี เขาเรียกว่าอะไรนะแชทหลุดออกมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แชทหลุดหรอกคนที่เขาแชทอะเขาตั้งใจบอกปล่อยออกมาเอง แต่ว่าเอสอะ บอก FC มาตลอดอยู่แล้ว ถ้าใครดูเอสมาหลายๆปีเงี้ยเอสจะ educate ตลอดอยู่แล้ว อย่าดูคนที่คำพูดให้ดูที่การกระทำของเขาว่า เขา เป็นคนยังไง การกระทำแล้วก็ action ของเขา แล้วก็การดูแลทีม ดูแล บริวาร ดูแลทุกอย่างของเขา มันจะเป็นตัวบ่งชี้ คนนั้นเองอยากให้ FC ไปดูคำพูดใครหรือว่า excuse หรือ evidence อะไรแต่ว่าให้ดูในตัวบุคคลดูการกระทำของเขาว่าเขา ทำอะไรมาบ้างใครอะไรมาบ้างแล้ว ไอตัวนั้นอะจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของบุคคลที่ถูกกล่าวหามากที่สุดเราจะไม่ elaborate เราจะไม่พูดเรื่องดราม่านะจะ ทำอะไรที่เป็นเรื่อง negative ให้น้อยที่สุดแล้วกันก็ขอ skip เรื่องดราม่ามาดูเรื่องนางงามอย่างสนุกสนานดีกว่าเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ขอ Super Thanks ข้างล่างเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะคะวันนี้วันหยุดนะก็ not feeling well นิดนึงแต่ว่าก็ต้องมาทำคลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย